กับสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพงและก็นับถือ
สบายดีป้าลุงสบายดี
มื้อนี้กะ
FC ทุกท่าน
แม่น
ช่องของน้องมิตร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องมิตรป้าลุง น้องมิตรเข้าครัวมื้อนี้ เพิ่นสิจัด
ซอยปลาหมึกป้าลุง
แม่น เพิ่นสิจัดอาหารไว้มื้อแลง
แม่น
กะเกียมวันเกิดของน้องคิด
แม่น มีปลาหมึกแล้วก็มีอัน
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นสองกะซาม
แม่น
นี่กะปลาหมึกกะเต็มกะซามเลย เฮากะสิอันซอยแล้วกะสิย่างเนาะน้องมิตร
แม่น
เอาคือบ่ตัดมันขาดอ่ะ
บ่
นั่นแหละมันสิกินยาก เออ เฮาก็สิเฮ็ดเป็นตอน แล้วก็ย่างปะ มันสิกินลงบ่อ้ายมิตรนะ คือตอนใหญ่แท้
ย่างแล้วจังอันนั้นเด้ ย่างแล้วจังปาดไป
เออ นึกว่าเฮาห้อยๆ เอา
บ่ได้
เสียบๆ เอาโลด
สิย่างเอาแบบนั้นบ่
แม่น เสียบๆ เสียบแล้วก็
ย่างเอาแบบนั้นก็ได้
แม่น ก็สำบายเด้ แ
มีปลาหมึกแล้วก็มีลูกชิ้น ลุงเด้ ลูกชิ้นอยู่ตรงนี้
แม่น ลูกชิ้นสองกะซาม
สินึ่งเนาะ ลูกชิ้น
แม่น หมู่เจ้ามากินนำเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น จัดงานวันเกิดให้น้องสาวบ่ตรงนั้น
แม่น วันเกิดน้องคิด ก่อนอื่นหมดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆ เนาะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆ เด้อ
เนาะ แม่น
จัดงานวันเกิดให้
น้องคิด แม่น
แม่น ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆ เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ครบรอบ 12 ปี
ครบรอบ 12 ปี
แม่น แต่ที่ผ่านมาเพิ่นก็บ่เคยจัดดอก นี่กะ
แม่น
พ่อใหญ่แม่ใหญ่จัดให้เนาะ เฮากะขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆ เนาะ แม่น ที่จัดงานวันเกิดให้ลูกให้หลาน แม่น บ่เคยได้จัดเนาะ ก็ได้จัดก็ย้อนว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ ช่วยเหลือเบิ่งแยงลูกมาตลอด
ปลาหมึกจักโลแม่
3 โล 3 บ่อ้าย แม่น ปลาหมึก 3 โล
ปลาหมึก 3 โล ลูกชิ้นจักโลวะ
ลูกชิ้น 4 โล
ลูกชิ้น 4 ถุงบ่ลุง
แม่น 4 ถุง
ตกอยู่ 3 โล
เจ้าก็ล้างลูกชิ้นมันไปนึ่งแล้วก็ หรือว่าไว้นึ่งมื้อแลงบ่
แล้วแต่ ให้นึ่งมื้อแลงก็ได้ กินฮ้อนๆ ไปเลย สบายดีป้าลุง
มาตาเข้าครัวกับน้องมิตรเพิ่น
แม่น
ไปซื้อกับสาวมิวพะลุงพุ่มผัวมาป้าลุงเอ้ย
แม่น
ของเหี่ยสะมานำทาง
เจ้าสิหยังอีหยา
นะป้าลุง
หลายโพด ต้นคุ้มหัวคั่วใส่อันนั้นใส่อันนี้ บ่แม่นหยังดอก ของกับลำโพง ลำโพงกับตัวเอง ลำโพงบุบเบิด ลำโพงตัวเอง มาเอาคอนตี้ตอกคืน
โอ้ ซอยหมึกแล้วเฮาก็สิได้อัน นึ่งลูกชิ้นนำ
แม่น
นึ่งเอาป้าลุงเอ้ย ถ้าปิ้งนะมัน
มันกินบ่พร้อมกัน
มันกินบ่พร้อมกัน
แม่น ลูกชิ้นน่ะ นึ่งเอานะมันสิกินพร้อมกัน
แม่น
ปลาหมึกเป็นแผ่นใหญ่ดี
ปลาหมึกเฮาก็สิย่างหรือสิลวกเอาวะ
ลวกก็ได้ เฮาย่างนะ เฮาย่าง ตอนเฮาย่างใหญ่ๆ เป็นพะลาเลย ใหญ่ๆ แบบนี้เลย แล้วเฮาเอามา
ย่างก็สุกบ่พร้อมกันเนาะ
ลวกเอาเลยก็ได้
ลวกเอา ลวกง่ายก็ได้
แม่น
ถ้าย่างเฮาต้องย่างเป็นโต ถ้าอยากย่างก็ย่างแบ่งไว้โตหนึ่ง เฮาย่างเป็นโตใหญ่แล้วเฮามาซอยเอา ถ้าเฮามาเสียบไม้นะ เออ
แนวนั้นก็ได้
เอาลวกเอาได้เนาะ
ลวกเอาแล้วก็ย่างตัวหนึ่งก็ได้
ปลาหมึกก็แพงแพงของมื้อนี้ โลละ 40,000 โลละ 100 บาท
แต่ก่อนเฮาซื้อโลเท่าไหร่แม่ 30
30 35 ตะกี้น่ะ 30 มันขึ้น 35 บัดนี้ 40
บัดนี้ 40
แพงก็แพง
คือว่าแหละบ้านเฮาบ่มีปลาหมึกป้าลุงเอ้ย
เริ่มสิได้ตึกปลาซิวปลาน่ะมาให้น้องคิดย่างเอาแล้ว
บ้านเฮาบ่มีทะเล ปลาหมึกก็
มื้อนี้ถ้าบ่แม่นวันพระนี่สิลงไปหาปลากับลุงอยู่ป้าลุง เพราะว่าพ่อน้องออนเพิ่นลงห้วย
แม่น เพิ่นลงกับแม่ออนสองคน
เพิ่นลงสองคนเลย เพิ่นไปหากินนั่นน่ะ เพิ่นชวนอยู่ แต่ไปบ่ได้
แม่น วันพระ
ถ้าซั่นน่ะ โอ้ย ลุงไปไสหลานก็ไปนำ ไปหากิน
อันนี้ลงไปเฝ้าสวนแฮงเห็นเพิ่นถ่าเพิ่นอยู่ คันบ่แม่นมื้อวันพระนี่ว่าไปนำเพิ่นแล้ว
แม่น ไป
บ่อนเพิ่นไปอัน
ไปไล่มองปลาซิว
แม่น บ่อนเพิ่นไปไล่มองก็ใกล้ๆ กับสวนเฮา เพิ่นลงไปไล่ทางห้วยเฮาเด้
ลงทางตาดพี้
แม่น
กะเกียมแล้วก็หมักไว้บ่
แม่น
ยังหมักไว้ เลิกอยู่ได้แม่ น้ำ
หมักต้องเอารสดีมาหมัก
แม่น ในหน้าผานี่ยังท่วมหัวพู้นแหละ เขาเจ้าตันน้ำไว้ตอนนั้นเด้
น้ำห้วยก็ความดีใจป้าลุงว่าสิได้ลงไปตึกแหปลา น้ำขาดวัง
แม่น
ฝนตกมาน้ำเต็มวังอีกคือเก่า
ดันฝนตกมาผัดน้ำเต็มอีก
เลยแห้ว
หลาย
ขนาดวังอันบ่เคยมีน้ำก็มีน้ำจนเพียงแอวแหม
แถววังอันหน้าฝายนี่แถวนั้นน่ะ โอ้ย ท่วมหัว
น้ำท่วมหัว บ่เลิก
ลูกชิ้นเนี่ยถ้าอยากกินแบบแซ่บต้องทอด
โอ้ย ทอดไปใส่งบประมาณน้ำมันอีก
แม่น
น้ำมันผัดขวดหนึ่งบ่แม่น 20 พุ้น
ขวดละ 6-70 บาทนี่แหละ ขวด
แม่น
70 บาท
นึ่งเอานี่แหละ มันจั่งใส่งบประมาณบ่หลาย
แม่น นึ่งเฮาก็กินกับน้ำจิ้มเนาะ
มีผักห่อพร้อม
ก็ได้สิปิ้งเนาะ ซื้อมาเลย จะได้สิปีกเนาะ
แล้วแต่ เพราะต้องเอาพลาใหญ่ๆ เด้ถ้าปิ้ง
พี่น้อง นี่ก็ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเฮาก็เอา 5 โล พ่อใหญ่เอ้ย เพราะว่าสิเฮ็ดแจ่วพันในถั่วดินเฮา มีพันข้าวปุ้น แล้วก็ลวกหมึก แล้วก็นึ่งลูกชิ้น
แม่
แม่น
อาหารเฮาก็บ่ค่อยหลาย เพราะว่าปกติมันสิมีปลานิลนำ แต่ว่ามื้อนี้
วันศีล
เฮาบ่ได้ วันศีล
วันศีลวันพระ แม่น ธรรมดานี่ย่างปลานิล
แม่น
กับย่างปลาหมึก หรือว่าลวกปลาหมึก
แม่น
รอบหน้า งานวันเกิดปาร์ตี้ก่อน สิเอาปลานิลโตหนึ่ง หมึกโลหนึ่ง
ว่าซั่น
แล้วก็ลูกชิ้นโลหนึ่ง แล้วก็
ว่าซั่น
น้องคิดบ่
เดือนจักหน่อยก็
ฉลองคอขาดนะบ่เนาะ เสือคอขาดนะบ่เนาะ
เขยลาวบ่
เขยลาว
น้องคิดว่าบ่เอาเขยลาว น้องคิด
เอาซัมเมอร์สบีนะก็ได้
น้องคิดสิเอาอันน้ำส้มน้ำหวาน
เดี๋ยวเอาซัมเมอร์
เพราะว่าหมู่เพิ่นกินบ่ได้เด้
ซั่นก็เขยลาว
หมู่น้องคิดกินบ่ได้ก็บ่าวต้าสิใส่ชุดเด็กน้อยเป็นหมู่น้องคิดเนาะ บ่าวต้าสิใส่ชุดเด็กน้อยนำน้องคิดแล้ว เพราะสิเป็นหมู่เพิ่นก็ได้กินนำเพิ่น
<laughs>
เพราะมันกะเกียมไว้แต่เว็น
แม่น ค่ำมาแล้วมันยาก ป้าลุง ก็สิเกียมกัน ก็เลยเกียมไว้แต่เว็นป้าลุงเอ้ย
แม่น
จักหน่อยเฮาก็ไปหาเกือเป็ดเกือไก่เลย
แม่น กะเกียมไว้
ก็เลยเฮ็ดไว้แต่เว็น
เฮ็ดไว้แต่เว็น พอดีมืดแล้วเฮาก็ลวกเลย แล้วก็นึ่งลูกชิ้นเลย
แม่น
พอดีหมู่เพิ่นมาแล้วก็เป่าเค้ก
บ่ได้จัดเดิกป้าลุง เพราะว่าค่ำมืด
แม่น
ค่ำมืดแล้วหิวข้าว
หิวข้าว
มาสองมาย่านหมู่เพิ่นก็อยากนอนเด้
แม่น เดิกดื่น
ก็แล้ว
แล้ว
บ่ได้หมักน้ำเกลือได้อ้ายน่
ะ หมักน้ำเกลือบ่
แม่น แม่น บ่ อันหมึกน่ะ หมักน้ำเกลือไปจักหน่อย
ล้างน้ำเกลือบ่
แม่น อ๋อ นี่ก็ลูกชิ้นเฮาเนี่ย เกียมสินึ่งคือกัน ลูกชิ้น 4 โล ปลาหมึก 3 โล ข้าวปุ้น 5 โล โอ้ ส่ำสิกิน วันเกิดน้องคิดได้เนี่ย ถ้าวันเกิดอ้ายมิตรจักสิมีหยังดอก บ่ฮู้
แช่น้ำเกลือไว้ซะก่อน ฆ่าเชื้อก่อนป้าลุงเอ้ย
แม่น
ของทะเลนี่เขาเจ้าต้องใส่ยาฆ่าเชื้ออยู่แล้ว
แม่น ต้องล้างคักแน่ป้าลุงเอ้ย
แช่น้ำเกลือไว้ซะก่อน
จักหน่อยเฮากะเซอะออก
แม่น
อันนี้ก็แช่ปะไว้เนาะ
ลูกชิ้นปลาคือน้อยแท้ตะ
เพราะลูกชิ้นแซ่บ
เออ ลูกชิ้นแซ่บว่าซั่น
แม่น แซ่บ แซ่บ
ลูกชิ้นเนื้อนี่ ลูกชิ้นปลา
บ่แซ่บ
สองถุงต่อโล
ซ่อมเด้อ บ่แซ่บนี่สิเบิดหรือบ่
บ่ ย่านตัวนี้เบิดก่อน
บ่ บ่เห็นนั่น ไผเคยกินแต่ตัวนี้เด้ ตัวนี้บ่ค่อยได้มีคนกิน
เออ บ่เป็นหยัง บ่าวต้าสิฮุบหม้อทีละ 5 โล ว่าซ่ำนี้หม้อเบิดเด้นี่ มันบ่แม่นโคตรกินโคตรสแต็ก
ซอยเรียบร้อยป้าลุง เรียบร้อยแล้ว มีแต่เฮาสิถ่าจักหน่อยป้าลุง ค่ำจักหน่อย บ่าวต้าเพิ่นสิซอยผักไว้บ่ เดี๋ยวสิไปหาเกือไก่แล้วป้าลุง จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง ตอนกินป้าลุงเอ้ย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี